แม่น้ำโขงนะริมแม่น้ำโขง ตัวเล็กๆมากมายเลยค่ะ รู้จักคลองมันดำใช่ไหมอ๋อ ไม่ดำค่ะทุกคนวันนี้น้ำใสนะ มันเป็นเงาเป็นร่มเงาหรือเปล่าเงาต้นไม้หรือเปล่าก็เลยเห็นว่าเป็นดำๆ ไม่ดำนะคะ นู่นยาวไปนู่นเลยป่ะ อึ๊บ ภาพจะไหวหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันซูมนะคะมันอยู่ไกล เราก็ซูมเอา และคลองนี้ก็มีนากด้วยนะคะ ถ้าจะเป็นคลองที่น้ำเน่าน้ำเสียนี่จะไม่มีนากนะ คลองนี้มีนากด้วยนะคะ วันนั้นเห็นกับตาเลย ทีแรกนึกว่าตัวเฮีย นึกว่าตัวเงินตัวทองนะทุกคนที่แรก ก็มองมองมอง สักพักเอ๊ะดูไปมันก็เหมือนแมวอ่ะเหมือนแมวเอ๊ะหรือว่าลูกหมาตกน้ำอะไรเงี้ย ก็ไม่ไกลจากเรานะอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ประมาณตรงเนี้ย พอดูชัดๆเอ้ามันนากนี่นะมีหนวดมีอะไรเราเห็นเอ้าดำน้ำลงไปทันทีเลย ถ้าเป็นแมวเป็นอะไรเขาคงไม่นั่นนะ ไม่แน่นะสายกล้องไปมาเนี่ยอาจจะเจอหน้าก็ได้นะทุกคน แล้วคนในคลองนี้ก็บอกว่าอ๋อเคยเห็นอยู่นากอ่ะเขาจะมาเป็นคู่เลยนะเขาว่าเงี้ย แต่วันนั้นเราเห็นตัวเดียว เสียดายถ่ายคลิปไม่ทัน เราไม่คิดว่าเป็นนากไงทีแรกอ่ะเราก็นึกว่าเป็นตัวเงินตัวทองใช่ไหม ก็เลยถ่ายไม่ทันเลยมัวแต่สงสัยอยู่ พญานาคพี่แตน <laughs> โอ้ยพญานาคอะไร น้องนะ เป็นนาคนาคที่ตัวเขาแบบ หน้าตาเขาจะว่าเหมือนแมวก็เหมือนจะว่าเหมือนหมาก็เหมือน น่ารักน่ารักเขาอะ แต่เห็นครั้งเดียวนั่นแหละแล้วก็ไม่เห็นเลย เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเองมั้งที่เห็นนาคอะ น้องนาไปดูใน YouTube ก็ได้พิมพ์หาดูนาค นั่นแหละ เขาเป็นสัตว์คุ้มครองนะทุกคน ทำร้ายเขาไม่ได้นะตำรวจจับนะ นาคเป็นสัตว์คุ้มครอง เฮ้ยมันจะจับได้ไงละมันมาแป๊บๆอุ้ยมันดุนะเธอ นาคดุนะ จับไม่ได้นะ ปลาคือหลายแทบมันเป็นปลารุ่นใหม่พี่เดช ไอ้แรกๆอ่ะปลาแบบตัวใหญ่เนาะพี่ตัวเล็กเนาะตัวใหญ่ แล้วทีนี้ มีวันหนึ่งมันหายไป เราก็พูดอยู่ว่าเออต่อไปก็ต้องเป็นปลาตัวเล็กตัวเล็กๆมาแน่ๆเลย มาจริงๆอ่ะ